ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีมังกรค่ะ หรือเกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ท่านใดนะคะ ที่เกิดราศีมังกร ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกับการสับไพ่ของอาจารย์นะคะ อาจารย์จะสับไพ่ทั้งหมด เก้า ครั้งด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ เป็น สิบสอง ตำแหน่งนะคะ ตามตำแหน่งของจักรราศีค่ะ หนึ่งนะคะ สองค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบแล้วนะคะ คำทำนายนี้ต้องบอกกันนะคะว่าก็เป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของท่านชาวราศีมังกรคนไหนยังไงนะคะ ท่านใดที่ฟังแล้วก็ต้องการคำแนะนำที่เป็นดวงชะตาเฉพาะส่วนตัวกับเรื่องราวของเราหรือว่าต้องการแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆในหลักการของยิปซีโค้ชนะคะจากอาจารย์นะ ก็สอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าไพ่ชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรนะคะ อ่า อาจารย์ก็จะเรียงจะเรียงไพ่นะคะ สิบสอง ตำแหน่ง ซึ่งเป็นตำแหน่งของจักรราศีค่ะ ท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องการทำนายดวงชะตา ในแนวจักรราศี ในลักษณะของหลักสูตรของอาจารย์คือยิปซีโค้ชนะคะ อาจารย์จะเน้นให้ทุกคนอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ไปหาอนาคต เป็นเป็นการให้คำแนะนำผ่านไพ่โดยใช้หลักการของโค้ชผสมผสาน จะเป็นลักษณะของการทำนายแบบพลังบวกนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการติดกงติดกรรมนะ เพราะอาจารย์เนี่ยจะไม่ให้ทุกคนอยู่กับอดีตค่ะ จะพาทุกคนไปหาเป้าหมายของชีวิต ท่านใดที่มีความสนใจในศาสตร์ของอาจารย์นะ ที่เป็นการผสมผสานระหว่างการทำนายแบบไพ่ยิปซี และก็หลักการของโค้ชผสมผสานเนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ โอเคค่ะ และนี่คือหน้าไพ่ชาวราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคม แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทราบพื้นฐานโดยทั่วไปก่อนนะคะ ว่าชาวราศีมังกรเนี่ยเขาเป็นชาวธาตุใดแล้วก็ไพ่ประจำราศีเขาคืออะไรสำหรับท่านที่เข้ามาฟังท่านใหม่ๆนะคะ จะได้ทราบพื้นฐานนิสัยตัวตนของคุณเองนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะต้องบอกก่อนว่าเป็นชาวธาตุดิน ความเป็นดินค่ะทุกคนลองคิดตามเนาะดินเนี่ยจะมีลักษณะของความหนักแน่นถูกไหมคะหนักแน่นมั่นคงแล้วก็จะดูแล้วมันจะแบบเธอชัดเจนอ่าแล้วก็มีความมั่นใจอย่างเงี้ยค่ะจะทำอะไรก็ต้องแบบชัดเจนต้องช้าๆแล้วก็ถึงจะลงมือทำนี่คือความเป็นธาตุดินนะคะส่วนไพ่ประจำราศีมังกรเนี่ยเป็นไพ่ The Devil นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าชาวราศีมังกรเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์อะไรบางอย่างที่โดดเด่นมีความแตกต่างจากผู้อื่นนะคะอย่างเช่นจะมีในเรื่องของรูปร่างหน้าตาหรือว่าลักษณะที่เป็นจุดเด่นนะคะนี่ความเป็นราศีมังกรและเมื่อเขาตั้งใจในการทำสิ่งใดก็ตามในเรื่องของการงานการกระทำบอกเลยนะคะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะเป็นคนที่มุ่งมั่นลงมือทำและจะใช้ทุกวิธีการนะคะที่สามารถลงมือทำแล้วได้มาซึ่งความสำเร็จนี่คือจุดเด่นของชาวราศีมังกรนะแต่ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์นะคะเพราะบางทีเนี่ยค่อนข้างจะบางทีแบบใจเย็นก็เย็นนะนิ่งนะแต่บทจะใจร้อนเนี่ยใครก็ห้ามไม่อยู่เช่นกันค่ะเพราะว่าอารมณ์เขาจะร้อนเลยนะคะนี่ความเป็นธาตุกำเนิดและไพ่ประจำราศีค่ะและในช่วงครึ่งในหลังของเดือนพฤษภาคมค่ะตัวตนคุณได้ไพ่ Judgment นะถ้าไพ่ Judgment มาเนี่ยบอกเลยนะคะว่าจะสังเกตว่าไพ่ Judgment เนี่ย ลักษณะคล้ายๆกับเป็นเทวดานะคะแล้วก็จะมีผู้คนที่อยู่ด้านล่างแล้วก็มีลักษณะเป็นโลงศพเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Judgment เนี่ยต้องบอกเลยค่ะไปเป็นเรื่องของใครก็ตามที่ก่อนหน้านี้คุณสะสมเรื่องอะไรมาไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีๆหรือเป็นสิ่งที่แบบเราทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผยผู้คนจะได้รู้ค่ะว่าคุณเป็นใครแล้วก็คุณทำอะไรมาก่อนหน้านี้ Judgment เนี่ยจริงๆแล้วคือไพ่พิพากษาค่ะใครทำดีได้ดีใครกำลังทำในสิ่งที่ไม่ดีนะก็ต้องบอกนะคะว่าเตรียมตัวตั้งสติเพื่อจะปรับเปลี่ยนตนเองในช่วงระยะเวลานี้เพราะความลับไม่มีในโลกนะไพ่ Judgment คือไพ่เปิดเผยไพ่ Judgment คือไพ่ของการคิดในสิ่งที่ถูกต้องเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้มาเนี่ยขอให้มีแกนในเรื่องของการทำสิ่งดีๆเอาไว้นะคะแล้วคุณก็จะพบความสำเร็จในช่วงปลายเดือนนั่นเองค่ะนี่คือตัวตนของคุณนะในช่วงกลางเดือนนะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าทิศทางในเรื่องของการงาน การเงินนั้นเป็นอย่างไรอ่าตำแหน่งการงานบอกเลยอาจเป็นไพ่วงล้อนั่นนั่นหมายถึงว่าท่านใดนะคะอ่าชาวราศีมังกรท่านใดที่ สะสมเรื่องดีๆช่วยผู้คนจิตใจดีคิดดีปรารถนาดีกับทุกๆคนนะคะคุณสะสมมาโดยตลอดและคุณช่วยเหลือด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้หวังประโยชน์ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงการกระทำของคุณในช่วงระยะเวลานี้ค่ะไพ่วงล้อเนี่ยมันหมายถึงว่าดวงชะตาของเราเนี่ยมันหมุนมามันอยู่ในจังหวะที่กำลังดวงเปิดทางก็ได้เออจะมีโชคดีๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นคุณจะมีโอกาสได้ พบช่องทางโอกาสด้านการงานหรือมีลู่ทางบางอย่างในเรื่องของการกระทำซึ่งเป็นโชคดีมีโชคลาภก็ได้นะเพราะตำแหน่งนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นลักษณะของดวงเปิดทางในเรื่องของการงานการกระทำบุญส่งคุณอย่างเงี้ยค่ะความดีที่คุณสะสมมาจะส่งเสริมสนับสนุนคุณให้สิ่งที่คุณทำในเวลานี้ค่ะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะหรือมีผู้คนนะคะให้ความสนใจในสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่ไพ่วงล้อเนี่ยคือดวงเปิดทางนะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าตำแหน่งดวงการงานมีทิศทางคือมีหกไม้เท้าอีกเพราะฉะนั้นค่ะชาวราศีมังกรเนี่ยหากในเวลานี้นะคะคุณไปเดินทางหรือว่าติดต่อประสานงานกับใครก็ตามจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีมีผู้คนนะคะคอยให้ความช่วยเหลือคอยแนะนำคอยแบบชี้ทางให้กับคุณนะว่าคุณต้องทำแบบไหนอย่างไรและหากเกี่ยวข้องกับนะคะถ้าไพ่ราชินีนี้ขึ้นมานะชาวราศีมังกรท่านใดที่กำลังกำลังมีการกระทำหรือมีการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินอสังหาหรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับกำลังรอในเรื่องของการซื้อขายบ้านซื้อขายทรัพย์ก้อนใหญ่เออซื้อขายบ้านที่อยู่อาศัยซื้อหรือเป็นนายหน้าก็ได้นะหรือเป็นคนกลางก็ได้นะคะหรือว่ากำลังรอในเรื่องของการติดต่อว่าสิ่งที่คุณต้องการขายที่เป็นทรัพย์ก้อนใหญ่เป็นทรัพย์สมบัติอะไรบางอย่างเนี่ยจะมีทิศทางอย่างไรบอกเลยนะคะว่ามีดวงนะคะที่คุณจะมีความสำเร็จจากการติดต่อจากการพูดคุยนะแล้วก็เป็นลักษณะที่คุณจะได้รับเงินก้อนด้วยนะเป็นเงินก้อนขนาดใหญ่นะแล้วก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในในทิศทางการงานการกระทำเนี่ยค่ะ และก็มีไพ่ตำแหน่งความสำเร็จเป็นไพ่เลิฟนะนั่นหมายถึงว่าจะมีอะไรบางอย่างที่คุณได้มาจากการกระทำในช่วงระยะเวลานี้และเป็นเรื่องดีๆซึ่งได้มาด้วยความเสน่หานั่นอาจจะหมายถึง ผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะที่เราไม่คิดมาก่อนว่าเราจะได้หรืออาจจะเป็นลักษณะของช่องทางโอกาสบางอย่างที่คุณจะได้ต่องานจากสิ่งที่คุณทำมีมีลู่ทางเพิ่มขึ้นก็ได้ทำสิ่งนี้แล้วก็มีคนบอกกล่าวสิ่งนี้ต่อเนื่องกันไปว่าต้องไปทำแบบไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นเลิฟเนี่ยเป็นลักษณะของอ่าคุณจะมีเหมือน มันมันมีความพึงพอใจส่วนตัวซึ่งเขาอ่ะไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกกับทุกคนในเรื่องของช่องทางเหล่านี้แต่คุณเนี่ยจะได้โอกาสนี้นะคะเพราะตำแหน่งความสำเร็จเป็นเรื่องเลิฟหากเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยงามเพิ่มเติมเข้าไปนะเรื่องความสวยงามเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของอาหารเสริมต่างๆการดูแลรูปร่างหน้าตาสุขภาพพวกนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่าชาวราศีมังกรในช่วงนี้คุณสามารถทำได้นะในเรื่องของการงานดังที่กล่าวที่อาจารย์พูดไปทั้งหมดนะดวงชะตาจะหนุนส่งคุณนะให้คุณมีทิศทางความสำเร็จรออยู่ค่ะนี่คือเรื่องการงานนะต่อไปเราเรื่องของรายรับรายได้กันหน่อยนะคะว่าทิศทางในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณนั้นเป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่เด็กถือดาบนะ ถ้าเด็กถือดาบมาบอกว่า บทจะบทจะต้องได้มันต้องได้เหมือนคุณคุณล็อกสเปคว่าคุณต้องมีรายรับเท่าไหร่จากการกระทำในช่วงระยะเวลานี้ คือเราจะเป็นคนที่ชัดเจนในเรื่องของการกระทำถ้าทำแล้วฉันก็ต้องได้แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กถือดาบเนี่ยเขาเรียกว่าคุณมีจุดยืนในตนเองกับสิ่งที่มันเป็นผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับ คือไม่เชิงว่ายอมทีเดียวนะ แต่ก็ไม่ถึงกับดุดันมาก แต่มีจุดยืนก่อนที่คุณจะทำอะไร เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของข้อตกลงดีกว่าค่ะ ถ้าคุณตกลงอะไรกับใครไว้ในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของสิ่งที่คุณควรได้ ในเรื่องของสิ่งที่คุณควรได้รับมา ไม่ว่าจะเป็นรายรับรายได้ หรือเป็นสิ่งของหรือเป็นอะไรบางอย่างเนี่ย บอกเลยนะคะว่าคุณก็ต้องได้ คุณแบบคุณชัดเจนกับมันมาก และนี่แหละค่ะคือความชัดเจน และคุณก็ถ้าใครแบบว่าดูช้าดูไม่ได้ให้ตามกำหนด คุณก็จะมีการติดตามมาและทำให้ได้ในสิ่งนั้น เรียกได้ว่าเด็กถือดาบเนี่ยไม่ยอมทีเดียวนะคะถ้าคิดว่าต้องได้แล้วต้องได้ตามเงื่อนไขที่ได้ตกลงนะคะ นี่คือเด็กถือดาบมีจุดยืนในสิ่งที่คุณจะได้รับมานะนี่คือความชัดเจนของตัวคุณนะคะ รายจ่ายแล้วคะมีความกังวลอะไรบางอย่างนะ หรือมีความไม่สบายใจอะไรบางอย่างที่จะต้องนำในเรื่องของรายรับรายได้ หรือเป็นลักษณะของการสูญเสียหรือไม่มีความสุขเท่าไหร่อ่ะมีความกังวลใจก็ได้ เรียกได้ว่าช่วงนี้รายจ่ายหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องนำออกไปเนี่ย เรามีความกังวลใจกับสิ่งเหล่านั้น แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวมาดูนะคะว่าไอ้รายจ่ายที่ว่าเนี่ยมันมีทิศทางอย่างไร มีตำแหน่งเดวิลมานะ ในตำแหน่งเรื่องของการลงทุน เพราะฉะนั้นค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ถ้าช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ถ้าคุณจะต้องใช้ในเรื่องของการเงินไปทำอะไรบางอย่างในเรื่องของการลงทุนนะ ขอให้ดูดีๆนะ เพราะว่าเดวิลเนี่ยเป็นลักษณะบางทีเหมือนกับมันยังไม่โปร่งใสเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเช็คจนชัวร์แล้วก็โอเค แต่ถ้ารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ไม่ชัดเจนอะคลุมเครือหรือดูปกปิด หรือมีอะไรที่แบบ มันไม่สบายใจอะขอให้เชื่อเซนส์สัมผัสของตนเองนะนี่คือไพ่ประจำราศีคุณนะ ขอให้เชื่อความรู้สึกของตนเอง อย่าเพิ่งนำเงินบางส่วนไปทำอะไรบางอย่างที่เรายังมีความกังวลใจอยู่ มันเหมือนว่าเอาเงินไปทำบางอย่าง แล้วก็ยังกังวลใจสุดท้ายและไอ้ความกังวลใจเนี่ยมันทำให้เราไม่มีความสุขกลายเป็นแล้วมันอาจจะทำให้เราแบบทุกข์ใจกับสิ่งที่กำลังกระทำอยู่ก็ได้ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยช่วงต้นเดือนหน้าเนี่ยค่อยลงมือหรือว่าจัดการอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะต้องนำเงินไปทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้เรื่องการขยับขยายสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยชะลอตัวก่อนนะคะ หรือว่าถ้าแบบตกลงไปแล้วก็กลับไปเช็คไปตรวจสอบให้ชัดเจนอีกทีนึงนะคะ เพื่อความสบายใจของตนเองเนาะคือเรื่องของการงานนะ การงานมาดีนะ การงานมีทิศทางความสำเร็จดวงการงานเปิดทางรายรับมีจุดยืนในสิ่งที่รับมาแล้วก็ชัดเจนมากด้วย ส่วนจะลงทุนอะไรก็รอบคอบนะคะ ต่อไปเรื่องของความรักกันหน่อยนะคะ ความรักคนมีคู่ค่ะ คุณได้ไพ่อาราชินีดาบนะ ถ้าไพ่ราชินีดาบมาเนี่ยอาจารย์มองว่า สถานะความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนมันไม่ลงรอยกันเท่าไหร่อ่ะแต่ไม่เชิงว่าแบบทะเลาะกันรุนแรงนะแต่เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่าง ไม่ได้หันหน้าพูดคุยกันแบบเปิดอกอ่ะต่างฝ่ายต่างทำเรื่องของตนเองต่างฝ่ายต่างเรียกว่าเขาเรียกว่าตัดสินใจหรือคิดอ่านหรือหาทางอะไรที่จะแก้ไขปัญหาของตนเองโดยที่ไม่ได้เอามาพูดคุยกันบรรยากาศภายในครอบครัวก็เลยรู้สึกเหมือนตึงๆกันอยู่เนาะถ้าเป็นไปได้นะแนะนำนะคะว่าหากมีอะไรรู้สึกที่เราแบบมันกับคนรักเราเนี่ยรู้สึกว่าบรรยากาศมันไม่เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยหันหน้าคุยกันเลยค่ะเปิดใจคุยกันแล้วก็คุยกันในทุกเรื่องที่เราต้องการคำแนะนำจากเขาพูดคุยกันเพราะไพ่ Judgment เนี่ยเป็นลักษณะการเปิดใจคุยถ้าคุณมีเรื่องอะไรบางอย่างอึดอัดใจก็ต้องคุยกับคนรักเรานะคะเราต้องสบายใจในบ้านก่อนเดี๋ยวเรื่องนอกบ้านค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะในบ้านเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งนะคะต่อไปเรามาดูเรื่องของคนโสดค่ะคนโสดไพ่ Devil นะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยนะคนโสดเนี่ย ต้องระวังอารมณ์ของตนเองหน่อยนะมันจะมีอารมณ์มันจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มีความปรารถนามากจนเกินขอบเขตระมัดระวังความรู้สึกของตนเองนะคะว่ามันมันใช่หรือเปล่าตรวจสอบอารมณ์ตรวจสอบในเรื่องของอ่ะคนที่เราพูดคุยหรือกำลังแบบเปิดใจหรือว่ากำลังคบหากันอยู่เนี่ยเช็คดีๆหน่อยละกันนะคะว่าเขาเนี่ยชัดเจนกับเราแล้วก็เปิดเผยกับเราในทุกเรื่องไหมเพราะว่า Devil เนี่ยมองว่าเขามีอะไรที่ปิดบังอยู่และบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เขาแสดงกับเราเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนมันมีอะไรแอบแฝงเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างที่เขาแสดงกับเราก็อาจจะมีแค่ความปรารถนาอะไรบางอย่างในตัวเราถ้าเป็นไปได้ระมัดระวังหัวใจตัวเองระมัดระวังตนเองอย่าไปไหนกับเขาหรือไปไหนกับใครที่คุณเพิ่งรู้จักเนาะเอาให้เวลาตรงนี้ศึกษากันนานๆก่อนนะคะเพราะไม่แน่เนี่ยไพ่ Devil เนี่ยเป็นไพ่ลุ่มหลงอ่ะบางทีมันมีเขาเรียกบรรยากาศพาไปสถานการณ์พาไปเราก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอุบัติเหตุทางความรักก็ได้นะต้องระวังเรื่องนี้นะคะรอบคอบเข้าไว้นะคะสำหรับคนโสดไม่ต้องรีบเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยต้นเดือนหน้าเนี่ยก็ค่อยเช็คอีกทีนึงว่าคนเนี้ยเขาชัดเจนกับเราแบบไหนอย่างไรนะคะก็ระมัดระวังเรื่องความรู้สึกหน่อยละกันนะคะ ต่อไปมาดูสุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวัง สุขภาพร่างกายค่ะระวังก็ใบเดิมเลยเนาะเนี่ยค่ะมันจะมีไพ่อยู่สองใบที่ค่อนข้าง อ่าสีดำเนาะถ้าไพ่สีดำต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะ Devil นะคะเป็นโรคให้ระวังเรื่องโออาการอักเสบต่างๆตั้งแต่ช่วงเอวลงไประบบอวัยวะสืบพันธุ์หรืออารมณ์ของคุณตอนเนี้ยมันแกว่งอ่ะเดี๋ยวก็จิตตกเดี๋ยวก็อารมณ์ดีเดี๋ยวก็อารมณ์เหวี่ยงระวังอารมณ์ควบคุมตนเองหน่อยนะคะบริหารจัดการเรื่องอารมณ์หน่อยนะไม่งั้นเนี่ยจะกลายเป็นคนที่แบบใครก็ไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะคุยนิดๆหน่อยๆก็เหวี่ยงใส่เขาซึ่งบางทีเราอ่ะไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่มันเป็นไปโดยอัตโนมัติอ่ะก็ควบคุมการแสดงออกด้านอารมณ์ของตนเองด้วยนะคะแล้วก็ระมัดระวังอีกเรื่องนึงค่ะ ในเรื่องการช่วยเหลือใครในเวลานี้นะ หากมีใครเข้ามาขอความช่วยเหลือเราเนี่ยอาจารย์จะเน้นย้ำนะคะว่าเราช่วยคนได้นะแต่คุณจะต้องเลือกว่าคุณจะช่วยแบบไหนอย่างไรนะคะถ้าเราเราเป็นคนที่สามารถให้คำแนะนำได้คุณก็ต้องให้คำแนะนำที่เป็นกลางนะแล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเขาเปิดใจฟังเราหรือเปล่าเพราะไพ่ไพ่พระเนี่ยจริงๆเป็นไพ่ที่ดีนะคะแต่อยู่ในตำแหน่งอรินั่นหมายถึงว่าบางครั้งคนที่มาพูดคุยมาขอความช่วยเหลือเราเนี่ย ดูดีๆนะเขาอาจจะแค่ต้องการมาระบายหรือเปล่าเออเขาอาจจะแค่ต้องการแบบมาหยิบยืมในสิ่งที่แบบไปแก้ขัดในบางช่วงเวลาหรือเปล่าอย่างเช่นเงินทองหรืออะไรพวกนี้คุณดูดีๆถ้าคนที่ต้องการแก้ไขปัญหาจริงๆเนี่ยเขาจะฟังและเขาจะนำไปลงมือทำปรับเปลี่ยนตนเองแต่ถ้าเกิดเขาปรึกษาไปแล้วทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมพูดคุยเมื่อไหร่ก็ยังวนเวียนในเรื่องเดิมๆเราต้องพิจารณาแล้วค่ะว่าสิ่งที่เราช่วยไปเนี่ยเราทำร้ายเขาหรือว่าเราทำร้ายตัวเองนะระมัดระวังนะคะสิ่งเหล่านี้การช่วยเหลือใครเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจหรือทำให้เรามีส่งผลในทางที่เราไม่มีความสุขเกิดขึ้นน่ะระวังเรื่องการช่วยเหลือผู้คนในระยะเวลานี้ทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือในเรื่องของการเงินด้วยก็ตามนะคะ ทีนี้คุณจะพบว่าจะมีการเดินทางอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะถ้าท่านใดที่กำลังจะต้องเดินทางไปทำในเรื่องของการงานนะคะหรือกำลังพูดคุยหรือติดต่อว่าเออจะได้จะได้มีโอกาสเดินทางไปทำการไปทำงานในในต่างแดนไหมหรือเป็นลักษณะของการงานที่จะมีการโยกย้ายไหมดูแล้วเนี่ยมีทิศทางที่จะเกิดการโยกย้ายด้านการงานเกิดขึ้นแต่อย่างที่บอกค่ะว่าไพ่ Judgment เนี่ย ใครทำอะไรไว้ผลงานจะเป็นตัวกำหนดค่ะว่าคุณจะได้ในสิ่งนั้นหรือเปล่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วนิ่งๆไม่เคยทำอะไรเลยแล้วต้องการที่จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างหน้าการงานที่ดีขึ้นแบบนั้นมันก็จะไม่เกิดอยู่อยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะถูกสะสมมาก่อนหน้านี้คือไพ่ Judgment คือการสะสมอะไรมาก่อนหน้านี้ณเวลานี้จะแสดงผลลัพธ์ในด้านนั้นๆที่คุณได้ได้ลงมือทำเอาไว้นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าก็มีดวงเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการกระทำหรือการสื่อสารอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะจะมีใครบางคนช่วยเหลือคุณนะดูแล้วเนี่ยอาจารย์ว่าคุณจะมีที่ปรึกษาหรือไม่ก็มีผู้ใหญ่นะคะที่คอยให้คำแนะนำคอยช่วยเหลืออาจจะไม่เปิดเผยด้วยก็ได้อาจเหมือนว่าเรียกว่าแบบช่วยเหลือคุณแบบเหมือนกับผลักดันคุณอ่า support คุณอยู่เบื้องหลังมีนะหรือไม่ก็อ่าเป็นการช่วยเหลือแต่ไม่ต้องการแสดงตัวอะไรมากมายนะเรียกได้ว่าถ้าราชาเหรียญอยู่ในตำแหน่งในใจหรือว่าไม่เปิดเผยเนี่ยคุณมีใครบางคนมีผู้ใหญ่บางคนที่มีอำนาจแล้วก็มี power แล้วก็มีวิสัยทัศน์เนี่ยคอยช่วยเหลือคอยสังเกตคุณอยู่ว่าจะ support สนับสนุนแก้ไขหรือว่าช่วยเหลือคุณในด้านใดได้บ้างนี่คือทิศทางนะคะดวงชะตาของ ชาวราศีมังกรนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมก็ขอฝากทุกท่านนะคะในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้กับทุกคุณร้านนะคะและกลับพบอาจารย์ได้ใหม่นะคะในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์น่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสองเพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์วนีย์ณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีย์ณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอน ถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ